สวัสดีครับ เอิร์น Channel ครับ แล้ววันนี้สิมาประกอบขยายกันครับผมเป็นขยายที่ลูกค้าสั่งประกอบ ครับ พอดีว่าซื้ออะไรมาเรียบร้อยครับผมซื้อโครงมาเรียบร้อย โครงหรือว่า body ครับผมเป็นของ นี่แหละครับ ก็จะมีไฟแถมมานำ body นี่ ประกอบชุดนี้ครับ ประมาณ 13,000 ครับผม เป็น รีเลย์ วงจรต่างๆส่วนภาคขยายครับผมวงจรเป็นของอาจารย์คิม ออกแบบเองครับผม บอร์ดก็ประมาณนี้ครับ ครับจะมีโค้ด คิมซาวครับผม KS2400 ครับผม อยู่ด้านหลังในปิ่นจะมีคิมซาวครับผมกับเบอร์โทร ครับ เราจะมาประกอบครับผมเป็น ข้างละ14คู่ครับผม14ตัว ครับข้างละ14คู่ ส่วน หม้อแปลง อันนี้ก็ตัวหนึ่งก็ประมาณ 4-5 พันครับผมหม้อแปลงตัวนี้ ไฟเท่าใดละผมก็ยังไม่ทันระเบิง อุปกรณ์ที่จะได้ใส่ครับผมกับพวกอะไรต่างๆที่ ตามที่เขียนเนี่ยแหละครับที่เขาจะมา ลงในแผ่นปิ้นแล้วก็รอชม ว่าสิออกมาเป็นจังได ว่าเท่าที่เฮ็ดใส่มากก็ถือว่าโอเคครับผม อันนี้ตัว ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาได้ประกอบปานใดครับแต่ก่อนก็ประกอบ ขายอยู่ ส่วนซี่ก็สิใส่อยู่3คู่ครับผม6ตัว ซี่ตัวประจุไฟฟ้าตัวนี้เป็น100 วัตต์ครับผม 10,000 ไมโคร100 วัตต์ ครับ ก็จะเป็นไดโอดครับผมไดโอดที่ แปลงใส่สำหรับแปลง จากไฟกระแสสลับเป็นกระแสตรงครับผม ตัวนี้ เท่าใดค่าเท่าใด 45010ครับผม ตัวนี้ ที่สิได้ใส่ ส่วน โครงที่ได้มาก็ถือว่าสวยงามถือว่าโอเคดีครับ สวยงาม แล้วก็รอเบิ่งครับ <coughs> ใส่ พัดลม2ตัว นี่ก็จะต้องรอ ประกอบแล้วครับผมจึงจะได้จัดตำแหน่งลองเบิ่งว่าสิอยู่ประมาณใด ส่วนพวกเฟสพวกสิ่งเราประกอบใส่กันแล้วเรียบร้อย จะออกมาให้เบิ่ง ได้พอละมันสิได้ ติดแล้ว ถ้าเบิ่งครับ นี่ครับเบิ่งทางนี้ก่อนก็ได้ ฟิตค่าเท่าไหร่เบิ่งก่อน ว่าอาจารย์คิมเป็นผู้ออกแบบ เดี๋ยวบ่เห็นครับ นี่แหละครับ ส่วนขานี่ก็ เตรียมไว้แต่ต่อแล้วครับนี่ บอร์ดวงจรนี่มัน สิบ่ค่อยร้อนนะครับผม ครับ ส่วนมากสิเน้นเป็น มีอิหยังแหน่นี่ มี R อยู่จักตัว คูณหนึ่งอยู่ ต้องเบิ่งกันที่ไล่อุปกรณ์ไว้แล้วครับ ส่วนอุปกรณ์อะไรเฮากับพวกนี้ครับที่ซื้อมา เตรียมแล้ว ต่างๆเป็นฟิว เป็นกล่องอะไร สิมีครบเบิดครับ อันนี้จะเป็น AC ครับตัวนี้ เป็นอะไรไว้แต่ซ่อมโทรทัศน์ของ แล้วก็พวก R R R นะครับ อะไร ก็ น่าจะครบครับ มันอาจจะขาด ส่วน แกนตรงนี้เราต้องมาพันเองครับผม พันเองมันสิใส่อยู่ วางประมาณนี้แหละครับตามมันสิตัวน้อยกว่านี้ที่เราสิมาพัน ที่อยู่ประมาณจังซี่แหละครับ นี่มันน่าสิติดกัน น่าจะแกะออกได้ ส่วนอันนี้เป็น305 ตัวนี้จะเป็นไดโอด เป็นชิปครับพวกนี้ เป็นชิปนี่ยังน้อยครับเขาได้บ่นี่1 2 3มัน ส่วนด้านใต้ก็เป็น C หาต่างๆ อันนี้เป็นพวก R นี่จะเป็นไดโอด ไดโอดก็มีหลายขนาด นะครับเรามาเบิ่งตอนประกอบเลย บ่เข้า เอาไปนี่ เอาไป ส่วนนี้ก็เป็นแนวยึดซิ่งครับผมยึดซิ่งแล้วก็ มองใส่พัดลมที่พอดีเลย แบบนี้ครับ พัดลมนี่ก็เป็นพัดลมโชโบครับผม ให้เสียงดังแหน่จักหน่อยแต่ว่ามันสิ ให้ลมได้แห้ง มี top speed มี speed พร้อม มี speed มีเบาครับผมพัดลม ถ้ามันร้อนคือให้มันทำงานแห้งๆอัตโนมัติ โอเคครับ
ขันข้างหลังหลังถึงไว้เลย ซื้อของใช้เครื่องมือ มันไปละ เบอร์ 10ของเรา